ครับยังอยู่ใน Cover Live นะครับ Rising Star by ครูเจนั่นเองนะครับ ผ่านพ้นไปแล้ว 3 ระลอกนะครับสำหรับคลื่นลูกใหม่นะฮะที่จะมาเติมเต็มให้กับวงการเพลงไทยในปีนี้นะครับ มาถึงคนที่ 4 ครับ คุณโอโอรานริกนั่นเองนะครับ ออกเสียงถูกไหม
โอลาริกครับ
โอลาริกนะครับผมขอโทษครับ
<laughs>
ทำการบ้านมาน้อยเกินไป พูดถึงพี่โอ
ครับ
น้องโอครับครูเจครับ เจอกับโอครั้งแรก ๆ นี่เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ เล่านิดนึงครับ คือตอนนั้น
เรื่องมันยาว
โอไปประกวดร้องเพลงที่ CU Sing Contest แล้วก็
ครับที่จุฬา
ที่จุฬาใช่แล้วก็เผอิญครูเจไปให้ก็ให้เป็น scholarship ของคนที่ได้เข้ารอบสุดท้าย
อืม
ซึ่งตอนนั้นก็ไปเจอน้องข้าวโพดด้วยแล้วก็เจอโอด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เขาพอก็เลยมาเรียนเป็นแบบเวิร์กช็อป
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็พอทำเวิร์กช็อปเสร็จปุ๊บเนี่ยเรารู้ว่าเขาร้องเก่งอยู่แล้วล่ะแล้วก็จะมีshowcase แล้วโอก็ร้องเพลงHalo ของ Beyonce แล้วก็ปกติครูเจถ้าครูเจชอบครูเจก็จะชมใช่ไหมครับแต่วันนั้นเขาร้องเสร็จปุ๊บครูเจยกแบบลุกขึ้นยืนตบมือให้เลย
ครับ อ๋อ standing ovation เลยทีเดียว
ใช่แล้วโอ้ ย ใช่ เพราะว่าแบบนานๆจะรู้สึกกับนักเรียนว่าโอ้ยเจ๋งแบบร้องได้ถูกใจมากอะไรเงี้ยแล้วก็ ตอนที่เขากำลัง cast รายการ The Winner Is
ครับ
พวกscout เขาก็ของรายการเขาโทรมาหาครูเจบอกเนี่ยครูเจพี่เจมี นักเรียนที่ร้องเก่งๆไหมส่งมาออดิชั่นรายการนี้เราก็นึกถึงโอเลย ก็เลย
เออ
ส่ง message ไปบอกให้เนี่ยไปออดิชั่นสิอะไรเงี้ยน่าจะ
ครับ
work สำหรับรายการเนี้ย
ก็ส่งเข้าประกวดโดยครูเจ
เป็นสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการพร้อมสายสะพาย ไม่ใช่นะฮะ
ก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรก็แค่แนะนำว่าเนี่ยรายการนี้น่าจะ
ครับ
work เพราะเรารู้เขาบอกว่า
อืม
format ของรายการคือว่ามันจะต้องมา battle กันไงแล้วเรารู้ว่าโอ้ถ้า
ใช่
battle กันเนี่ยอันเนี้ยมีของมา battle เยอะ ใช่เราก็เลยว่าน่าจะ
เป็นคนเล่นของ
work แต่ตอนนั้นยังไม่รู้
ของเยอะมาก
แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นรายการที่แบบจะได้เงินเยอะอะไรขนาด
เต็มตัว
ครับ
นี้ใช่ <laughs> ใช่ครับ
แล้วถามทางคุณโอนะฮะพอได้มาเพิ่มเติมวิชาจากครูเจนี่มีจุดไหนที่เรารู้สึกว่าได้เรียนรู้จากครูเจบ้างไหมฮะ
คือไม่เคยเรียนร้องเพลงเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่เราร้องมันถูกหรือเปล่า
ครับ
ครูเจก็ช่วยแบบช่วยปรับ เวลาร้องไม่ให้มันเกร็งมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะเป็นคนร้องแล้วเกร็งทั้งตัว
โอ้ให้ผ่อนคลายมากขึ้นใช่ไหมฮะ
<laughs> ก็ ใช่ใช่
เอาละครับก็ ฟังมาขนาดนี้นะครับอยากจะฟังเจ้าของน้ำเสียง10
อืม
ล้าน
โอ้โห
กันแล้วนะฮะวันนี้คุณโอเตรียมเพลงอะไรมาครับ
เพลง
เพลงแค่ความทรงจำครับ
ครับ
อันนี้
เริ่มไม่มีความทรงจำแล้ว
เพราะว่าเพลงนี้ก็เพิ่งบังคับให้ร้อง
ฮะ เอาทำไมอะครับทำไมไปบังคับเขาอะครับ
เพิ่งฟังสองทีแล้ว
จริงๆผม
เพราะว่าตอนแรกจะร้องเพลงที่ชนะใช่ไหมครับแต่คุณจะคิดว่าเอ๊ะร้องไปแล้วอะไรเงี้ยคนก็อาจจะ expect ไปแล้วว่าร้องแต่เพลงฝรั่งอะไรเงี้ย
เคยฟังแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
มาน่าจะร้องเพลงไทยได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วคุณจะคิดว่าถ้าเราหาเพลงที่เป็นเพลงหนึ่งในเพลงของแกรมมี่ที่เป็นเพลงอมตะแต่ว่ายังคนยังไม่รู้สึก
อืม
ไม่ยังจำไม่ได้มากนักอะไรเงี้ยก็ถ้าโอ
ครับ
ร้องเพลงนี้มันน่าจะ work เพราะพอเรารู้จักเพลงอยู่แล้วแล้วเรารู้จักเสียงเขาเรารู้ว่ามัน match กันได้อะ มันจะ work มากใช่
เพราะถ้าเราดูใน YouTube นี่เราจะยังไม่ค่อยเห็นคุณโอได้ร้องเพลงไทยเท่าไหร่ นะครับวัน
ใช่
เคยไม่ค่อยได้ร้องเพลงไทยเลยนะ
นี้ก็จะได้ฟังแบบเต็มๆครับ
ไม่ค่อยได้ร้องใช่ฮะ
ใช่
ก็เพลงนี้ชื่อว่าเพลง
แค่ความทรงจำ
คุณโอโอลาริกครับ
จำได้แล้ว
เชิญเลยครับ
แล้วรักมันก็เป็นเพียงลม ที่พัดมาให้ใจชื่นชมแค่ไม่นาน ทิ้งไว้ก็แค่เพียงวันวาน และภาพความสุขใจในรถรักของวันเก่า สู่ลมหายใจ เบาๆฝันถึงเราสองคน อยู่ในคืนยาวนาน ไร้ร่างผู้คนแต่มัน ก็เป็นแค่เพียงฝันไป เหลือแค่ความทรงจำที่ยังคงอยู่ ได้รับรู้และเก็บไว้ ในใจ เหลือแค่ความสวยลาที่เป็นความสุขของใจ เหลือเพียงแค่นี้ก็พอ เพราะฉันมีแต่เธอ และแล้วมันก็มีเพียงเงา รับรู้ก็แค่ความเงียบเหงาที่เป็นเพื่อน ทุกครั้งใจก็ยังคอยเตือน คิดถึงความสุขใจในรถรักของวันเก่า สู่ลมหายใจ เบาๆฝันถึงเราสองคน อยู่ในคืนย งนั้น ไร้ร่างผู้คนแต่มัน กลับเป็นแค่เพียงฝันไป เหลือแค่ความทรงจำที่ยังคงอยู่ ได้รับรู้และเก็บไว้ ในใจ เหลือแค่วันเวลาที่เป็นความสุขของใจ เหลือเพียงแค่นี้ก็พอ เพราะฉันมีแต่เธอ เหลือแค่วันเวลาที่เป็นความสุขของใจ เหลือเพียงแค่นี้ก็พอ เพราะฉันมีแต่เธอ
ต้องยืนตบมือจริงๆครับ Standing ovation จริงๆขอบคุณคุณโอมากครับ เดี๋ยวกลับมานั่งแป๊บหนึ่ง โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกเหมือนเราอยู่แบบบรุกลินนิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ยนะ ฟังดนตรีจากคนผิวสี เป็นไงแต่ละคนฟังแล้วเป็นไงบ้างฮะ
อยู่สลัม
เพราะมากค่ะ
มากครับ
สมกับเป็น The Winner is
ได้แล้ว
เออ
นะขอเอื้อนเมื่อกี้อีกสักรอบได้ไหมฮะ
เอาแบบไหนฮะ
ตอนที่ใกล้จะจบอะฮะ
ลืมไปแล้วเอื้อนยังไง <laughs> คือต้องบอกว่าเพลงนี้ถ้าร้อง10 เพลงก็เอื้อนไม่เหมือนกันสักรอบ
ครับ อ๋อเป็น feeling จริงๆโอ้โห
มันแบบว่ามาจาก feeling
สุดยอดมากๆนะครับ วันนี้ผมภาคภูมิใจมากนะฮะที่ได้มาจัดวันนี้ <laughs> ได้ฟังเพลงจากนักร้องที่แบบมีความสามารถมากๆทั้ง 4 คนเลย นะครับ แล้วก็เชื่อว่าทั้ง 4 คนเนี่ยกว่าจะมาถึงตรงจุดนี้เนี่ย นอกเหนือจากการผลักดันจากครูเจที่ช่วยสอนแนะนำหลายๆอย่าง แล้วทุกคนก็คงมีความมุ่งมั่น อย่างน้องจินนี่นี่ก็ 7-8 ปี
โอ้ยใช่ค่ะนาน
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่ยังคงเดินอยู่บนเส้นทางนี้ได้ก็แสดงว่าต้องมีความเชื่อ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เราเชื่อว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นจริงสักวันหนึ่ง
ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นครับ เพลงสุดท้ายที่จะร้องในวันนี้ครับ จะเป็นเพลงอะไรครับ
ความเชื่อ
I believe I can fly ไม่ใช่
ดังนั้นเพลงที่คุณโอประกวดรอบชิงชนะเลิศนะฮะ tie-in ตัวเอง ก็เดี๋ยววันนี้ทั้ง 4 คนรวมถึงครูเจจะร้องเพลงนี้ให้พวกเราฟังเลย
ไม่ใช่ I believe I can fly
เป็นเพลงอะไรนะฮะ
ความเชื่อความเชื่อ
ความเชื่อ
ความเชื่อใครจะเป็นพี่แอดครับ
เชื่อครับ
ใครคะ นี่ไงพี่คุย
เออ
วัน
โอ้ย
ใช่คุณเจน่าจะมาแจ
นี้พี่คุยจะมาร่วมแจ
ยกเวที
มด้วยกันนะ
มด้วย
นี้ให้กับ 5 คนนี้ดีกว่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาครับ
ทำไมคะคุณเจ
คุณจะรู้สึกว่าความหมายมันดีครับแล้วก็มันได้ showcase เสียงของแต่ละคนดีใช่ครับรู้สึกว่า ติดหูแล้วก็เป็นเพลงที่เขียนไว้ได้เพราะมากๆเนื้อเพลงก็ดีเนาะใช่
ครับความหมายดีครับ
มาก
ใช่
แล้ววันนี้เราก็จะได้ฟังเวอร์ชัน Arrange พิเศษที่เป็นการดึงความเอกลักษณ์ของแต่ละคนเลย
ครับ
ใช่ไหมครับพร้อมไหมครับ
ฮะ
อยากฟังแล้วฮะ
ก็เพิ่งซ้อมกันเมื่อวานก็
ต้องพร้อม
<laughs> ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้ว
เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับ Rising Star by ครูเจทั้ง 4 คนนะครับ แล้วก็ครูเจในบทเพลงนี้ครับ ความเชื่อครับ
โอเค
มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจ
เดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝัน
จะกลับได้ไหมถ้าเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น ยังถามใจ
ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทาง
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมัน
ก็ไป ไม่ถึง
เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มันหลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้น
ถ้าในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องฝันต้องก้าวไป ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิด
แม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด จะขอทำสุดหัวใจ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่ใจยังไงก็ต้องไป ให้ถึง
ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่อย่างน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไป
แต่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป ฉันท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไร
มันจะไป จบที่ตรงไหน แต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง
ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไป
แค่คุณจะเชื่อในความฝัน จะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป ฉันท้อแท้สักกี่ทียังมีหวัง แม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตาย ฉันยังไม่ตาย ฉันยังคงหายใจ แม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวัง แม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตาย ฉันยังไม่ตาย ฉันยังคงหายใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน ฉันล้มฉันก็คงไม่ตาย หกล้มคลุกคลานเท่าไร มันจะไปจบที่ตรงไหน แต่ใจยังไงก็ต้องไป ให้ถึง
โอ้โห และนี่คือ Rising Star by ครูเจนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหสุดยอดมาก ๆ ครับ ผมรู้สึกเหมือนอยู่ในพิธีเปิดโอลิมปิกนะครับ <laughs> ที่แบบว่าเอาตัวแทนแต่ละชาติที่แบบเจ๋ง ๆ มาร้องเพลงร่วมกันนะครับ สุดยอดมาก ๆ เลย วันนี้ขอบคุณมาก ๆ นะครับ อยากให้ครูเจฝากนิดนึงแล้วกันสำหรับน้อง ๆ ที่อาจจะชมรายการอยู่ตอนนี้แล้วรักในเสียงเพลง อยากจะมีสักวันหนึ่งที่จะได้เป็น Rising Star แบบทุกคนบ้าง ควรจะฝึกฝนตัวเองยังไงดีฮะ
ก็สำหรับทุกคนที่มีความฝันนะครับคือทุกความฝันเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้เป็นจริงขึ้นได้ถ้าเรามีความตั้งใจและเราไม่กลัวที่จะฝันนะครับแล้วก็ขอขอบคุณรายการ Live@G มากๆนะครับที่แบบทำอย่างน้อยเป็นอีกหนึ่ง channel ที่ให้คนรุ่นใหม่และให้ศิลปินรุ่นใหม่ได้มาแสดงความสามารถครับผม
ขอบคุณมาก ๆ ครับ พี่โอพูดเหมือนมีอะไรอยากจะพูดนะฮะ
อ๋อไม่มี สุดท้ายคือถ้าเราฝันที่อยากจะทำอะไร
ครับ
ทำให้มันเต็มที่สุดเต็มที่เต็มที่
เต็มที่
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 เต็มที่เต็มที่
เต็มที่เลย
เป็นคนเหนือ
คือแค่ชอบแค่ชอบแค่รักมันไม่พอเราต้องบ้าแล้วเต็มที่กับมันให้ถึงที่สุดจริง
คือเราต้องทำให้แบบว่าสุดตัวจริง ๆ
ๆใช่ครับ
ถึงจะได้มาถึงวันนี้
ถูกต้อง
ใช่
เหมือนกับ 4 คนนี้ซึ่งกำลังจะได้มีผลงานต่อจากนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับ ยังไงขอบคุณมาก ๆ ทั้งเก้ง crescendo นะครับพลอยชมพูครับ น้องจินนี่จากฟรอนเทสนะครับ คุณโอโอฬาริก แล้วก็ครูเจนั่นเองนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ นะฮะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ขอบคุณพี่ๆนักดนตรีด้วยนะฮะที่มาบรรเลงเพลงเพราะมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับ เดี๋ยวรายการ live@g ยังไม่จบนะครับ กลับไปที่สตูกันนะครับ ส่วนพวกเราทั้งหมดลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ